ไม่ได้เพ้อเธอสู่นี่เพิ่นละได้ <laughs> ก็เข้านี่
เอาไปเลยเลยจ้ะ
ฮะ
เอาจะเข้า
เออเดี๋ยวจานนะ
เอาแต่ข้าวเท่าก็มีพอกิน
<laughs>
นี่ปานนั้นโลด
มันฮ้อนๆอยู่นะมันไม่เป็นเหรอ
เออ
ล้างก็เคาะลงเคาะลงมวนนะเคาะ เคาะเคาะเอา อ้าวกลับมาคือไตเฟสบัดนี้ ไปดับมงเลอ ดับมงเลอแอน
มันเป็นแสงไฟฟ้านะ
อันนี้บ่ ดับแล้ว
จะเบิ่งหน้าเลย
เอาดับแล้วบ่
ยัง
เอามองเลอซะบัดนี้ มาปิดเท่ากันแน่ มีเป็นตัวเลอ
นี่เด้นี่แสงไฟฟ้า
ดับแล้วบ่
ปิดนี่ เออมืดตื้อๆเลยวันนี้ไม่เห็นหน้าเกี้ยวเลย
เออ <laughs> แอดเปรี้ยวกลับมาแล้วนะคะ
เปิดประตู
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม
ผู้บ่าวถามหาอยู่
เออ
จักลุงปะเลย น้องเบี้ยวยังไม่มาเหรอครับ
<laughs> ผู้บ่าวมาถามหามันบ่
พวกหาเกีย
<laughs>
มันไปอยู่สาย
นึกว่ามินน้อยกลับมา มาแต่แม่มินน้อยนะคะ FC
บ้าเกือบความ ยังถึงแล้วเนาะ
แต่ติบข้าวติบหนึ่งจ้าเหปะเชื่อยังไม่ได้เอามายังลงไปแล้วก็ลืม
หมาไปสิ
อ่า พี่น้องดังไฟขึ้นบัดนี้เฮา
นี่ทำไมมันเลยมันก็อะไร
มาเต็ม
มืดตื้อตื้อ เออเปิดนะ
แต่ว่าติบข้าวมาติบหนึ่งบ่เปรี้ยว
อีแมวให้เอาให้
บ่
เรา
ห่อข้าวแล้วพอ
เอาเข้ามาพอ
ไปจ้า
ไม่ได้ไล่นะแต่ว่าหอข้าวให้เลย
ไปเอานี่
ไปอยู่พุ่นบ่
ไปเปิดงานห่อข้าวเถอะ เปิดงานละ
เนี่ยเจ้าเมียเจ้าบุญไม่เจ็บวัน
บ่ บ่มีตู้เย็นแล้วก็
เออเจ้ากะปิค่อยนะเอาขี้มันไปแซ่ใส่ หรือว่าเขายันเจ้ากิน
ฮะ
ให้ปัจจุบัน กินถุงใดก่อน อันนี้ของเอื้อยคอยมั่ง
บ่
รสชาติอาจจะบ่คือเดียวของแม่คอยนะแซ่บอยู่เลย
บ่ต้มอึ่งนะ
ของเอื้อยคอยก็บ่ฮู้ว่าได้กิน
ไปแล้วจ้า
อันนี้น่าจะเป็นคุณแม่มั้ง น่าจะเป็นของเอื้อยคอยต้มให้กินมั้ง
อึ่ง วันนี้เราจะกินต้มอึ่งชโยนะคะพี่น้อง
ยอดช้าวันนี้เอามาให้
เพนเหรอ เนี่ย
ช้าบ่
สาอึ่งบ่
เออมันมีพริกนำ
เออก็เอามาอุ่นเดี๋ยวลงไปเก็บพริกกัน จ้ะมาเรามาทำ กับข้าวนะคะท้ายทุ่ง นะคะให้แขกพิเศษนะคะที่ อยู่กับลุงช่างอยู่นะคะเราก็มาช่วย กันทำ กับป้าท้ายบ้านนะคะ ย่าจะหั่นหมูให้ป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้านผัดกะเพรา
ไม่หมูต้องสับนะย่า
เจ้าต้องค่ะอันนี้แม่เจ้า
หมูต้องสับนะ
เออสับอยู่แต่ว่าเจ้าอัน
อะไร
ทอดไข่ก่อนทำไข่ดาวก่อนเลยแล้วค่อยสับเอง เขาจะปาดเอาที่มันอ่อน
อืม
แล้วก็สับ แล้วเจ้าอันทำไข่ดาว4-5 ลูกเนี่ย อันนี้เราได้แช่นะคะมันอยู่ช่องฟิต โอ๊ยมีถนัดเลยค่อย ต้องขึ้น ก็ต้องขึ้นเตียงทำ ไม่ถนัด ก็ต้องทำแบบนี้ ครัวท้ายทุ่งก็โซโลหกพี่น้องเอ้ย มีมีดอิโต้อยู่ ป้าที่บ้าน
มีอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง เมนูเย็นนี้ ครัวชายทุ่ง อะไรวะ
มาเลย
อะไรเร็วตักกินทีขึ้นไลน์ก่อน
อ้าว ใครโทรมาเนาะบัดนี้พี่น้อง ค่ะ
เมนูเด็ดเย็น ไข่นี่เหรอย่า
อืมเอาไข่ใหม่ ไข่พึ่งเมื่อวานนี้
เขียงแบบสับแบบมันต้องเขียงแบบนี้นะย่า นะใหญ่ๆ
มันโจมลงมามันจะขีดซอกของ มันขีดซอกด้วยเขาก็เลยไม่จะเอาลงมา
กระทะมันไม่ร้อน กระทะมันไม่ร้อนมันก็ติดกระทะไม่ใช่ไข่
พอแล้วสับนี้เนาะ เราก็ทำกับข้าวนะคะให้ท่านทนายนะคะ ที่มาพักนะคะอยู่ บ้านป้าอ้วนนะคะเราก็ทำให้เพื่อนนะ ยามแรง นะคะก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็จะเอา ผัดกะเพรา เดี๋ยวย่าล้างผัดกะเพราให้ก่อน อะไร
ว้า ไม่เป็นอย่างนี้วะ
ผัดกะเพรา ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าที่กกอกด้วยนะคะ หันหลัง ค่ะเราก็จะมีผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ ง่ายๆค่ะท่านทนายนะคะไม่ยากนะคะ สวัสดีค่ะ